มาลองด้วยนะครับ เข้าปีใหม่กันแล้ว ในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา มีเพื่อนๆเราแชร์ความรู้ใน Facebook เป็นกลุ่มนะครับ ขออนุญาตเอ่ยถึงคุณชัยชัยมีนะครับ ว่าเราสามารถใช้ Google AI นะครับ โอ ซี อาร์ ไฟล์ PDF ที่ถ้าปกติอ่านไม่ได้ด้วยเบราว์เซอร์ของ Chrome เนี่ย แต่ตอนนี้ถ้าเราไปอัปเดต Google Chrome แล้วใช้ความสามารถของ Google AI ช่วย โอ ซี อาร์ อ่าน PDF นั้นได้แล้วครับ มาลองกันดีกว่านะครับ ผมก็มาขอลองด้วยว่าทำยังไง ผม Windows M มาที่ Desktop
Desktop list. O B S Studio.
สื่อนี้ทำเพื่อเพื่อนๆคนตาบอดนะครับ ผมใช้งาน เอ็น วี ดี เอ ร่วมกับในส่วนของเสียงสังเคราะห์ Jenny ร่วมกับ พี พี เอ ตาทิพย์นะครับ โอเค ตอนนี้เราไปที่ Google Chrome กัน
G. Google Chrome thirteen of forty-three.
อ่ะ Windows M มาที่ Desktop แล้วก็คุณชัยชัยมีบอกให้ใช้ Google Chrome ผมก็ Enter เข้าที่ Google Chrome เลยครับอ่ะ Windows M กดตัว G เจอแล้วเข้ามาที่ Google Chrome เปิดเข้ามาที่ Google Chrome แล้ว ตอนนี้เปิดมายัง
Program Manager.
อ้าว
แท็บใหม่ Google
อ่ะมาแล้ว เครื่องวันนี้อืดๆไงไม่รู้นะครับ
System
ขออนุญาต
Toolbar.
ที่
ขยายให้สุดนะครับเอ่อเบื้องต้นจะอยู่หน้าเว็บไหนก็ตามไม่เป็นไร เราทำตามที่เพื่อเราแนะนำกันมาก็คือไปเช็คเวอร์ชันของ Google Chrome กันก่อนให้มีการอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุด เพื่อจะได้ใช้ฟีเจอร์ Google AI ได้นะครับ เริ่มต้นโดยการกด Alternate ค้างไว้แล้วกดตัว F Finland ครับ
Menu submenu.
อ่ะจะมีเมนูขึ้นมาของ Google Chrome นะครับ ให้กดลูกศรขึ้น
ออกออ่านยี่สิบ
อ่าออกลูกศรขึ้น
การตั้งค่ายี่สิบสาม off ยี่สิบสี่
ลูกศรขึ้นอีก
ความช่วยเหลือซับเมนูชอ
อ่าความช่วยเหลือ sub menu หรือ Help sub menu นะครับ กดลูกศรขวาเข้าไปหรือ Enter ก็ได้
เกี่ยวกับ
อ่ะจะมีเกี่ยวกับ
Google
Google Chrome
ครับเกี่ยวกับ
Google Chrome one of four.
อ่า about Google Chrome เนี่ยนะครับ
zero percent.
Enter ได้เลยครับผม
การตั้งค่า
อ่าพอเข้ามาที่ในส่วนของการตั้งค่าตัวนี้แล้วให้แท็บมาครับ
คุณและ
Google one of
อ่าจะมีคุณและ Google หรือ you and Google นะครับ แท็บมาอีกที่นึง
เมนแดนมาร์คคลิกแคปเบิลรับความช่วยเหลือ
อ่าเนี่ยจะอยู่ต่อจากคุณและ Google เนี่ยครับ แท็บมาแล้วก็เลื่อนลูกศรขึ้นลงนะครับ เขาจะมีการอัปเดตโดยอัตโนมัติอย่าลืมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ แนะนำต่อ Wi-Fi นะครับ
เวอร์ชันหนึ่งสามหนึ่งจุดศูนย์จุดหกเจ็ดเจ็ดแปดจุดสองศูนย์ห้า
นี่ครับ
วงเล็บเปิดรุ่นที่เป็นทางการวงเล็บปิดวงเล็บเปิดหกสิบสี่บิตวงเล็บปิด
ตอนนี้ของผมก็
โครมเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว
Chrome เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ แต่ถ้าใครบอกว่าเรากดลูกศรขึ้นมาเนี่ย แล้วถ้าใครบอกว่า Chrome กำลังทำการอัปเดตอยู่ก็รอสักพักหนึ่ง แล้วก็แท็บหาที่ปุ่ม Restart หรือเริ่มต้นใหม่ พอเจอเริ่มเริ่มต้นใหม่ปุ่ม Enter ไปให้ Google Chrome เปิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวผมทำตามนะครับ เดี๋ยวนี้หมอคอมก็มาเรียนรู้ทำตามไปกับเพื่อนๆ แต่ว่าผมก็ขยายความจากที่น้องเขาแนะนำไว้นะครับว่าน้องหรือพี่ไม่แน่ใจน่าจะเป็นน้องเนาะ ก็ให้เปิดไฟล์ PDF ที่ปกติอาจจะ Chrome อาจจะอ่านได้หรืออ่านแปลกๆ หรือบางทีเข้าถึงไม่ได้ ผมผมไปเจอไฟล์หนึ่งที่ Chrome เปิดไม่ได้เลยนะครับ ผมกด Ctrl ค้างไว้แล้วกด O ตามที่น้องเขาแนะนำเลยนะครับ
Open dialog file name.
อ่าจะเป็น
File name.
Open Dialog ขึ้นมานะครับ เราก็ Shift Tab นะครับ
Items view list.
อ่า
หนึ่งร้อยสามสิบเก้า กา
อ่า Shift Tab มาที่ตัว list นะครับผม Shift Tab ผม Shift Tab สองครั้งนะครับ ผมไปเจอไฟล์ PDF ไฟล์หนึ่งที่ปกติผมเปิดไม่ได้นะครับ
หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยสี่
ด้วยเปิดด้วย Chrome ไม่ได้ อ่านด้วย Chrome ไม่ได้นะครับอ่า
หนึ่งร้อยสี่สิบสามการพัฒนากฎหมาย
นี่
.pd
การพัฒนากฎหมาย .pdf ไฟล์นี้นะครับ ซึ่งเขาจะเป็นแบบนี้ครับ เมื่อผม enter ไปเออปกติไฟล์นี้น่าจะน่าจะเป็นไฟล์ภาพนะ เป็น PDF ที่เกิดจากภาพ ไม่ได้เป็น PDF ที่เกิดจาก Word นะครับทำให้ Chrome ก็โปรแกรมอ่านจอภาพของเราเนี่ยเข้าไม่ถึงสำหรับเพื่อนๆ คนตาบอดนะครับ กด enter ปึ้ง
หนึ่งร้อยสี่สิบ
เขาจะบอกว่า เขาจะบอกว่าอะไร เอาไม่ยอมบอกด้วย
ไม่สามารถเข้าถึง
อ่ะ
พี ดี เอฟ นี้กำลังดึงข้อความทำงานด้วยระบบ เอ ไอ ของ Google
นี่แหละครับ ถ้า PDF ไฟล์ไหนที่น่าจะเป็น PDF ที่เกิดจากภาพนะครับ Google Chrome ก็จะรู้เลยว่าไฟล์นี้เข้าถึงด้วยตัวอ่านจอภาพไม่ได้ เขาก็จะ โอ ซี อาร์ นะครับผมสกัดตัวหนังสือออกมาด้วยความสามารถของ เอ ไอ จากทาง Google หรือ Google AI นะครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่งรอสักพักหนึ่งแล้วแต่ขนาดไฟล์ภาพจะเล็กใหญ่นะครับ เราก็สามารถกด Ctrl Home
Button collapsed
แล้วก็เลื่อนลูกศรลงมาเรื่อยๆ
หนึ่งร้อยเลขหน้า edit หนึ่ง
เนี่ยเราสามารถข้ามไปที่หน้าอื่นๆ ตรงเลขหน้าได้ กดลูกศรลงมาเรื่อยๆ
เครื่องหมาย button ย่อระดับการสุด button button พอดีกับหน้า
เนี่ยลูกศรลงมา อ่าลูกศรลงมาเรื่อยๆอ่าลูกศรลงมา
button หมุนทวน button ดาวน์โหลด button พิมพ์
อ่าลูกศรลงไปจนเจอการทำงานเพิ่มเติม
button การทำงานเพิ่มเติม
และแล้วก็กดลูกศรลงอีกทีหนึ่งคุณก็จะเป็นเนื้อหาที่เขา โอ ซี อาร์ ด้วย Google AI มาแล้ว
แลนด์มาร์คไม่สามารถเข้าถึง พี ดี เอฟ นี้กำลังดึงข้อความทำงานด้วยระบบ
นี่ครับ อ๋อเนี่ย
เอ ไอ ของ Google
เนี่ยเขายังเขายังดึงไม่เสร็จเพราะไฟล์นี้อาจจะเป็นไฟล์ใหญ่นะครับ เมื่อเขาดึงเสร็จแล้วเนี่ยข้อความนี้จะหายไปแล้วจะเป็นข้อความที่โดนดึงมาจากในส่วนของ Google AI เป็นไฟล์ PDF เนี่ย
หน้าหนึ่งแลนด์มาร์คการพัฒนาการพัฒนาการแลนด์มาร์คเริ่มการพัฒนากฎหมายวงเล็บเปิด
นี่ นี่มาแล้วมาแล้ว
Legal Development วงเล็บปิด
เนี่ยอ่านดีเลยนะครับ ไม้หันอากาศอะไรเงี้ย
การพัฒนากฎหมายวงเล็บเปิด Legal นายชัยวัฒน์วงศ์วัฒนสารเครื่องหมายดอกจันเครื่องหมายดอก
นี่ขอขอ ขออนุญาตในส่วนของไฟล์นี้ด้วยนะครับ
หนึ่งจุดพัฒนาการของกฎหมายบทบาทของกฎหมายที่มีต่อสังคม
เนี่ยผมลูกศรลงมาเรื่อยๆอ่านได้เลยเนี่ย
จี โอกฎหมายคืออะไรเป็นซึ่งหลายทฤษฎีมีเหตุมีผลที่น่าสนใจ
อ่ะผมขออนุญาตอ่านประมาณนี้นะครับ แล้วคุณชัยชัยมีก็บอกให้กด Ctrl A Ctrl C แล้วก็ไปวางใน Notepad ไปวางใน Word ก็สามารถนำไฟล์นี้ไปประกอบหรืออนำไปใช้ที่ใช้ในการเรียนการสอนได้เนาะหรือถ้าเป็นผมเองผมก็เอาไว้ใช้อ่านเพื่อเป็นความรู้กับไฟล์ PDF นี้ได้ ก็เป็นความรู้หนึ่งที่นำมาฝากกันว่าถ้าใครอัปเดต Google Chrome เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้ววันนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว
พฤหัสบดี ศูนย์สอง มกราคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด
ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ เป็นการทำงานวันแรกของบริการหมอคอม และตอนนี้เป็น เวลา
It's nine o'clock and twenty-eight minutes.
อ่าเก้าโมงกว่าๆแล้วอีกแป๊บหนึ่งบริการหมอคอมก็จะเปิดให้บริการแล้วนะครับ ก็ยินดีให้บริการ สำหรับเพื่อนๆผู้พิการทางสายตาหรือเพื่อนๆคนตาบอดคนสายตาเลือนลางนะครับ ก็โทรมาปรึกษาด้าน ไอ ที สำหรับคนตาบอดได้ที่เบอร์สายด่วนนะครับ หนึ่งสี่หนึ่งสี่ เมื่อโทรติดแล้วกด เก้า และกด หนึ่ง เพื่อสนทนากับบริการหมอคอมได้ในเวลา สิบโมงเช้าถึงเที่ยงนะครับ ปีใหม่แล้ว ปีนี้เป็นปีงูเล็กนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ใช้งานร่วมกันไป ผมก็จะมาลองด้วยกับความรู้ ก็จะมาขยายความวิธีการเป็นสเต็ปแบบนี้ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้กันว่าใช้งานอย่างไรนะครับ แต่ถ้าไฟล์ไหนที่เขาเปิดได้โดยที่เป็นไฟล์ PDF ที่เกิดจาก Word น่ะเขาก็จะเปิดได้เลย ไม่ได้ไม่ได้บอกว่าใช้ Google AI เปิดนะครับ ดังนั้นไฟล์ไหนที่เป็นไฟล์ PDF ที่เปิดด้วยการอ่าน Google Chrome ตามปกติไม่ได้ ก็ตอนนี้มี Google AI ให้คุณได้ใช้งานแล้ว ว้าว เป็นอะไรที่น่าสนใจมาก ๆ เลย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกับบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus แต่ว่ายังเปิดให้บริการนะครับ โทรมาปรึกษากันได้ครับ เออ แต่คลิปนี้จะขึ้นช่วงไหนเนี่ย น่าจะช่วง สิบเอ็ดโมงเที่ยงแล้วนะ โอเค ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม